สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ วันนี้เข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กะว่ามันเมื่อวานนี้เข้าพรรษาเนาะวันนี้ก็กะว่าจะไปวัดนะคะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกแรงแบบทั้งวันอะตกแบบแบบน่ารำคาญนะคะ วันนี้เราได้ปูมานะคะ ปูทาราบะ เราก็จะมากินปูนะคะ กินขาปูกับส้มตำนะคะ เราไปดูปูกันนะคะ นี่ เราจะมากินปูทาราบะนะคะ นี่คือขาปูนะคะ ขาปูยักษ์ทาราบะของญี่ปุ่นนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปอุ่นนะคะ นี่นี่ขานะคะ นี่ตรงขาแบบนี่นะคะ มากินขาปูยักษ์กันนะคะ วันนี้กินกับส้มตำนะคะ เดี๋ยวจะตำส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่งปูกันก่อนค่ะ แล้วก็ไปตำส้มตำเดี๋ยวเรามานั่งกินกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้มะละกอเราไม่หยาบนะคะ นี่มะละกอกรอบมาก จะผัดเส้นกินกับส้มตำด้วยนะคะ วันนี้ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มะละกอกรอบมากเอาให้หมดนะคะ เสียดายถามว่ากินหมดไหมแต่เยอะก็กินไม่หมดนะคะ อร่อยแต่กินไม่หมดนะคะคนเดียวแค่นี้พออืมมะละกอกรอบมาก เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันค่ะ ใส่พริกนะคะ ใส่พริกเลยใส่น้ำค่ะใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวเข้าไป ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าใส่หมดเลยน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าค่ะปลาร้าใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้ามะเขือเทศนะคะมะเขือเทศมะเขือเปราะด้วยนะคะ วันนี้เรามีมะเขือเปราะใส่ด้วยนะคะ เกือบตก น้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวเราใช้เป็นขวด แล้ว นี่นะคะ มาค่ะ เรามากินขาปูยักษ์นะคะ ทาราบะนะคะ ขาปูยักษ์นี่นะคะ ขาปูยักษ์ อ่า กับส้มตำนะคะ ส้มตำมองไม่เห็นส้มตำเลยนะคะ แล้วก็หมี่ผัดนะคะ แล้วก็ปลาหมึกโรยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขาหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ การแกะกินปูนี้ก็ ต้องมีกรรไกรนะคะ นี่ดึงนะคะ อ๋อ ดึงไม่ได้ เอาเล็กก่อน กรรไกรนะคะ กรรไกร ตรงนี้เลย นี่แกะกล้ามเล็กก่อนนะคะ เนื้อปู อืม อร่อยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เนื้อแน่นเนื้อหวานมากนะคะ อืม นี่แค่สี่ขานะคะ สี่ขาครึ่งหนึ่งของปูนะคะ เขาเป็นตัวเขาอาจจะตัวใหญ่มาก เรามากินส้มตำกันดีกว่านะคะ อืม แกะปูนะคะ ปูเนื้อ เนื้อล้วนๆ อืม ขออนุญาตนะคะ ไม่ใช้มือนะคะ ใช้มือ ไม่ค่อยถนัดนะคะ
เนื้อปูนะคะ ขาเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ เจอไปขาเดียวอิ่มแล้ว เนื้อล้วนๆนะคะ เนื้อปูนะคะ ส้มตำอร่อยมากวันนี้ เนื้อล้วนๆเลยนะคะนี่ เอาไปทำข้าวผัดปูก็อร่อยมากเลยนะคะ แต่ชอบกินแบบถ้าเกิดว่าสดๆนะคะ ถ้าสดๆแบบตักขึ้นมาจากน้ำนี่ก็คือทำซาซิมิก็กินสดๆเลยค่ะ เนื้อปูสดๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่น่ากินหมดนะคะ คือเป็นคนกินอะไรที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะ กินเป็นคนที่กินอะไรไม่ค่อยเยอะ เหมือนกับว่ากินแบบเราอร่อยนะคะ แต่เหมือนกับทรงกินแล้วมันเหมือนไม่อร่อยยังไงไม่รู้ เริ่มอิ่ม ขาปูเพิ่งไปหมดไปขาเดียวนะคะ เหลืออีกสามขา น่าจะไม่ไหว เหลืออีกสามขา เจอไปขาเดียวเนื้อล้วนๆก็จุกแล้วนะคะ อร่อยไหม อร่อยนะ กินได้ไม่เยอะ เริ่มจะอิ่มจริงๆแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ แต่อร่อยมาก วันนี้ส้มตำอร่อยมาก <coughs> ส้มตำคือแบบ มะละกอค่ะ มะละกอกรอบมากวันนี้ เจอปูไป <coughs> ไปขาเดียวนะคะ เหลืออยู่สามขา ขาใหญ่ๆเลยนะคะ <coughs> ข้างในนี้ก็เนื้อแน่นๆเลยนะคะ ไม่ไหวค่ะ เสียดายอ่ะ เสียดายส้มตำมากเลย สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จะต่อไหมเนี่ย เสียดายของมาก